เอาดูดิโอ้ทุกคนจุกกันอย่างดีอ่ะโอ้ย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 ทะเลาะที่พระเจ้าทะเลาะที่พระเจ้ายังไงจังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้โอ้และเขาก็รอดออกไปได้หรือเปล่าโดนมังกรตีหรือเปล่า แนะนำเพจซื้อขายดีเกม ROV ปลอดภัยแน่นอน 100% มีตั้งแต่ 50 บาทถึง 10,000 บาท ใครที่สนใจอยากจะซื้อขายดีสามารถติดต่อเพจแอดมินต้น TG7 เพจแท้ยอดไลค์ 70,000 เดี๋ยวทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ใต้คลิปขอบคุณครับสวัสดีทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel DARK นะสำหรับวันนี้เราจะพามาดูเกมแปลกๆใน ROV Division 1 นะ ซึ่งเกมนี้เพิ่งแข่งกันไปเมื่อวานย้ำนะว่าเพิ่งแข่งกันไปเมื่อวานเพราะฉะนั้นใครที่มีเพื่อน 5 คนสามารถเอาไปลองเล่นตามได้นะเพราะว่านี่คือ meta ล่าสุดที่เขาใช้แข่งนะ นั่นก็คือเป็น All Assassin นะเรียกว่าเป็นทีม All Assassin ก็ได้เพราะว่าเอาตามตรงคือคิริโตะเนี่ยนะมันก็แบบเป็น fighter กึ่ง Assassin นั่นแหละนะเพราะมันก็แบบ fighter ออกแนว damage อะเข้าใจปะ ก็คือมันจะมีมูลาดมีซิลมีไอรีแล้วก็มีแพนด้านะที่เป็น assassin นะ4ตัวแล้วก็มีคิริโตะตัวหนึ่งที่เป็น fighter แต่จริงๆคิริโตะมันก็แบบเปรียบเสมือนเป็น assassin แหละเพราะฉะนั้นเราก็นับมันเป็น assassin ก็คือเป็นทีม All Assassin ไปเลย ก็คือ assassin 5ตัวมาดูว่าในเกมนี้พวกเขาจะเล่นยังไงให้ชนะนะเพราะรู้สึกว่าเกมนี้เกมจะตามเยอะด้วยนะแต่จะไปพลิกชนะในช่วงท้ายได้อยู่นะ
นี่ไงปูโถ
พอมาดูว่าเขาจะมี combo อะไรที่แบบเราอยากเห็นหรือเปล่าจังหวะนี้โดนหนักนะซิลเป็นเลนกลางนะซิลเลนกลางแล้วก็แพนด้าเลน off แล้วก็มูลาดเลน Abyssal Dragon หรือเลน carry แล้วก็เป็นไอริ jungle แล้วก็เป็น คิริโตะนะเป็น support ฮานากัส
คือเห็นว่าเขาล้วง
คือแต่ก่อนเขาชื่อฮานากะนะแต่คือเขาเปลี่ยนชื่อไม่รู้ทำไมถึงเปลี่ยนชื่อเหมือนกันส่วนพนวัฒน์นี่หลายๆคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วเพราะว่าเขาก็มีช่อง YouTube เหมือนกันนะ ชอบดูคลิปเขาเหมือนกันเวลาเขาสอนเล่นเลน Dark Slayer อะไรเงี้ยนะ
แบกตังแท็กกันยับเลย
แต่คือรู้สึกว่าช่วงนี้เขาติดเรียนเขาเลยแบบไม่ค่อยได้มาแข่งเท่าไหร่นะ ตอนนี้เจอกันกับทีมAnti Dose เหรอ Anti Dose Alpha ปะชื่อทีมเขาหรือก็คือ line up มันคล้ายๆทีม Arctic Group อะนะเนี่ยมีโคลาซอนมีโรมิโอจังหวะนี้ตรงกลางโอ้โหกบโดนไปก่อนนะ first blood ไปแต่จังหวะนี้เอ้าหายไป2ตัว และตรงนี้ฮานากัสเลือดเหลือแค่นี้อยู่กลางดงตีนไม่น่าจะรอดโอ้โห ได้โลมาแต่เสียไป3ตัวนะสำหรับทีม New Generation นะ
มีตัวมอทอเดินมา
อันนี้นี่ line up
เปลี่ยนไปทันที
line up คล้ายๆกับทีม Arctic Group เลยนะเนี่ยโคลาซอนโรมิโอเนี่ย
ที่มาตาม
คุ้นๆอยู่ line up นี้เหมือนเคยแข่งโปรลีกในซีซั่น2ป่ะถ้าจำไม่ผิด
บ้านได้แล้วไอ้พวก
โอ้ยวันนี้พนวัตโดนหนักมากยืนกับโรมิโอคือยังไงแพนด้าก็เสียเปรียบอยู่แล้วอ่ะไม่มีทางที่แพนด้าจะคือแพนด้ามันเป็นตัวที่แพ้ทางพวก fighter ถึกๆอยู่แล้วโอเมนมาลอดอะไรพวกเนี้ยนะ ยืนเลนกับแพนด้าเนี่ยแพนด้าแพ้ทางมากบอกเลย แต่ late game เนี่ยแพนด้าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ล้วงได้ดีมากๆเลยเพราะว่า mobility สูงโอ้จังหวะนี้โดนไป 4-1 นะสำหรับทีม New Generation เอ้าเดี๋ยวนะโดนอะไรตาย
น่าจะ Forest Wanderer ครับผม
เฮ้ยโดน stack Forest Wanderer เหรอโอ้แรงขนาดนั้นเหรอโอ้จังหวะนี้พนวัตก็โดนโอ้โห2-6นะโดนไปหนักอยู่เหมือนกันนะ
โลกที่สวยงาม
โอ้โห
มาความแยกที่
มาว่ะเดี๋ยวมาดูว่าเขาจะพลิกเกมยังไงนะ อยากรู้เหมือนกันเพราะว่าเอาตรงคือเราก็ยังไม่ได้ดูนะดูไปพร้อมกันเลยเนี่ย
เป็นทางฝั่งของแอนติโดที่นำอยู่เยอะเลย เออ
เล่นแผนประหลาดก็ต้องมีราคาต้องจ่ายนะฮะ
Antidote Alpha
นึกว่าจะมารามแบบตัวประหลาดเพราะเห็นหน้ามีแต่ปีศาจใส่เข้ามาตรงนี้
โอ้จังหวะนี้อัลฟอน อัลมอนโดนโอ้โห ulti ใส่
ไปตัดได้หนึ่งครับโมทอสครับแต่จะได้กลับไหมโดนสิงล่างฮะคริสซิก
เรียบร้อยคิกซี่อุ้ยไม่แตกแตกเยอะ
โอ้โหพยายามจะช่วยอยู่ โดนรูดทีหน้ากระดุ้งแหละแต่ถามว่าเป็นอะไรได้ไหมด้านบนประการเป็นไงบอกหมอสิ
แต่ต้องรุม 3คนน่ะ โอ้จังหวะนี้พนวัตโดนอีกแล้วนะโอ้โห
บอกว่าโดนเข้ามาไม่พอครับ
อย่างที่บอกเลยว่ายืนเลนกับมอทอสนี่เป็นอะไรที่แพนด้าเกลียดมากๆเลยเพราะมอทอสทั้งถึกทั้งโอ้โห damage ก็มี
ช่วยยังไงฮะไปมาลุมมาตุ้ม
อะไรก็มี CC ก็มีนะคือ combo เดียวเอาง่ายๆมอทอสไม่มีวันตายแน่นอนนะแล้วก็มอทอสคือแทบจะ 90% มันก็บิวแบบ damage ถึกอยู่แล้วนะ
โอ้ถ้าโดนขอบชีสอย่างนี้น่าจะรอดยากฮะเรียบร้อย
ไม่มีใครแบบ build full damage หรอกสำหรับมอทอสอะเพราะฉะนั้นแพนด้าแม่งโคตรเกลียดอะ
อย่าลืมว่าแรงนะครับ
เจอเจาะเกาะฮะเมื่อสักครู่
โอ้ยฮายาเตะก็ฮายาเตะ
อุ้ยจังหวะนี้เคทีไง
ตาแบบโอ้โหน้อยเฮีย
เคทีงี้เหรอ
ตาแบบไปนู่นเลยอะ
คือเคยเห็นเขาเรียกเคทีไงแล้วก็เคทีงี้เหมือนกันไม่รู้ว่าเขาใช้ชื่อไหนนะโอ้จังหวะนี้ ulti สวยมากคานากัส
เน่จังหวะเสียนแหมฮักมาหน่อย
โอ้คนละซ่อนเข้ามาลึกเกินไปหรือเปล่าอู้แต่คือทีมนิวเจนตามหนักนะ 4-8
เกือบตายครับผมยกไปปึ๊บ ไปรอดอยู่ดีแล้วอยากจะเข้าไปช่วยครับผมแล้วได้ด้วยครับผมตาม
อุ้ยได้ด้วยได้คิกซี่ด้วยข้างหลังมาจังหวะนี้คนละซ่อนเอ้ยอะไรนะ
ขาตีต่อครับพลวัตมาพร้อมกับของเพื่อนครับไปปาดตุ้มดับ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 ใส่ครับได้รับผัดเป็ดตก1 EA
คอนเกอร์เหรอชื่อเขาคอนเกอร์คอนเกอร์โดน
แต่ขากลับมาก็ต้องระวังด้วยครับพลวัต
เอาจังหวะนี้โดนหนักโอ้พนวัตคือรู้สึกว่าโชคร้ายมากอะเกมเนี้ย
โดนไปจิ้มนะหนึ่งที โดยโคราซอนนั้นเก็บไปได้อ้อลิโป้ด้วย
คือ timing แบบแย่จัดเลยอะจังหวะแบบจังหวะจะโดนอะไรอย่างเงี้ย
มาครับผม
เหมือนโดนดักอะ
ดักไปดักมา ดักกันเองก็มาครับผม
จะลงไปเติมเพื่อนเขาก็ fight กันเสร็จแล้วเนี่ยกำลังจะกลับเลนก็มาโดนดักอีกโอ้โห
ว่านั่นแหละครับ โอ้ไอโตฮายาเตะโดนเข้ามา
bad timing นะ
โทษนะครับ
<laughs> พนวัต
เก่งครับแบบนี้
เขาไม่ได้กากนะเอาจริงเขาเล่นโหดอยู่เพราะว่าดูคลิปเขาเล่นบ่อยเขาก็มีสาระนะใครอยากติดตามก็สามารถพิมพ์ดูใน YouTube ได้นะพนวัต Channel นะ
กดทาร่าใส่เลย
เอาเรื่องเหมือนกันคนนี้
คือเหมือนรับมือไม่ถูกอะเฮ้ยถามจริง มันต้องสู้ยังไงเนี่ย
สำหรับทีม New Generation นี่รู้สึกว่ารางวัลล่าสุดที่เขาได้จะเป็น
วอนเดอร์วูแมนเลยอะ
รับก็มาเจออาพีขากลับ
รองแชมป์วาโล 2020 นะ
ริวโนะไม่ทันครับริวโนะไปไหวครับผม
เอาเรื่องเหมือนกัน แต่คือใน
ถอยเข้ามาฮะการกระมูลแตกหนีจังหวะตามมาจากเคดีไงครับโอ้โหเกอร์หนีเลยทีเดียว
Division 1เนี่ยก็ น่าจะมีโอกาสเข้ารอบออฟไลน์อยู่นะสำหรับทีม New Generation รู้สึกว่าจะเป็น
มาแล้วโรมิโอ
มา
3 ทีมก็คือจะเป็น
กิเซเซทอร์นาโดพิชิตต่อไป
bacon ดีมใช่ป่ะลาวานะแล้วก็เป็น New Generation นี่แหละ 3 ทีมที่ได้เข้าไปเล่นในรอบออฟไลน์
หลบหมดเลยเมื่อกี้
เล่นได้ทุกเมื่อไม่
ของ RoV Division 1
มอทอสครับผม เพราะมาทอสเป็นหนึ่งในตัวที่เฮียบอกแหละว่าแอนตี้แอสซินชั้นดีครับผม
เข้ามาเก็บครบ4 stack ขอสับหน่อยปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บกดตัวแข็งเอาไว้
อุ้ยสับโอกดแข็งสวยมากนะสำหรับโมซาร์ท
ปิโป้เกือบตายเหมือนกันเมื่อกี้
แบ่งปันรอยยิ้มมาคนละซ้อนตามมาครับชุดใหญ่ครับติงไว้ก่อนติงนี่คือไปแล้วครับผมวิ่งมีอาร์มันพีมาช่วยรึบรึบรอนะครับรอจังหวะตรงนี้ไปแล้วครับไม่โดนครับผม
โมเซตเหรอ ถ้าโมซาร์ทมันจะไปซ้ำกับอีกคนนึงหรือเปล่าอ่ะ โหจังหวะนี้ คิมเซนเซ ชื่อเราไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่อ่ะบางคน เนี่ยเห็นไหมอย่างที่บอกเห็นไหมแพนด้าดูขนาด combo ใส่มอทอสเลือดแค่นั้นเลือดแทบไม่ลดนะ
ครับบวกที่เจ้าซะเหลือเกินและ
อุ้ยมีแจกโค้ดด้วยเหรอทุกคนเนี่ยแจกโค้ด skin
ไนแมนนาครอสครับ ด้านขวาล่างเลยครับผม
Nightmare ฝันร้าย
ระหว่างที่เด็กนักเรียนเหล่านี้กำลังจะได้ใจนะครับทางตัวของนะมอทอสผู้ที่เป็นบิดาออกมาจากเลนกลาง
อุ้ยวันนี้เคทีโดนงัดโอ้โหเชี่ยอย่างแรงทำเซิร์ฟโลโอ้โคตรสวย
ไปมุ่งหน้าเข้าไปหาด้วยครับจังหวะคนนี้ก็เล่นเอาเยอะอยู่
โอ้ทำเซิร์ฟอย่างสวยว่ะโอ้แต่คนละสั้นตามโอ้แล้วจูกลับมาโอ้ดูดิ
ตามไปดักมาเองโอ้ เกม
โอ้ทุกคนจูกันอย่างดีอ่ะโอ้โอ้ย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 ทะลอที่พระเจ้าทะลอที่พระเจ้ายังไงจังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้โอ้และเขาก็รอดออกไปได้หรือเปล่าโดนมังกร
เลยนะครับนี่ก็เจอผี ผีหลายตัวด้วย
แต่ว่าโดนสโตนมาโดนจนได้ครับพลวัตโดดเอาก้นจ้ำเบ้าเข้าให้
ตีหรือเปล่าพนวัตจะโดดมาไม่รอดนะจังหวะนี้โอ้ ย
นี่มันคือผี เซปชั่นครับผมเรียกว่า jump scare ไปถึง3 ดอกแล้วใส่เข้ามาจังหวะนี้โอ้โหคุณพ่อมา
โอ้ จุกอย่างปั่นอะ
ไปแล้วครับทุกคนนักเรียนวิ่งหนีแตกกระเจิงกันไปหมด
แลกกันไป1-1 kill ฮะ
โอ้ย ทุกคน automatic มากครับอยู่ๆขาฉันก็เกิดความแข็งขึ้นมาและฉันรู้ว่าฉันจะต้องวิ่งแต่เมื่อกี้ฮาเกิน
โอ้เมื่อกี้ที่แบบ คนละซ่อนนะอีกจุกเลย อย่างที่บอกเลยว่าเกมนี้ Newgeneration ตามเยอะอยู่นะ
อีช็อตอะไรอะช็อตแรกที่จะเจอคือช็อตสอง
แต่การเงินไม่ตามอ่ะแต่สกอร์ตาม
ช็อตสามเจอมังกรช็อตสี่เจอแพนด้านี่มันไม่ได้หนีเสือป่าจระเข้แล้วนี่โคตรของโคตรของโคตรจะป่าอีกทีนึง
ใช่หนีผีปะทั้งสวนสัตว์เลยเมื่อกี้
โอ้โหออกมาทั้งบอกเลยทั้งดูสิทธิ์นะครับทั้งดูสิทธิ์เลยผมพูดเลย
เยอะแยะเหลือเกิน
โอ้ดีไม่ทุบโดนมังกรทุบตายจะฮากว่านี้
โอ้โหเน้นบันเทิงนะช็อตแบบนั้น
นาคอสขึ้นเป็น
เพราะว่า
Spear of Longinus นะเพราะว่า Broken Spear โดน nerf ไปนะเผื่อหลายคนไม่รู้นะ
ได้ข่าว คุณพ่อซ่าทักทายทักซ้ำ
เฮ้ยโรมิโอบอกมาเลยมาเลยต่อให้ทั้งทีมนะโอ้จังหวะนี้นาคอสโดนอีกหรือเปล่าแต่มี
พ่อตัวคุณพ่อตัวไปนู่นแล้วเอาไว้ข้างหลังแทนครับผมลงมาตอนนี้ก็เลยจังหวะที่สองเจอปาร์ตี้เข้าไปสวัสดีครับนะครับ
buff blue นะก็ออกไปแบบชิวๆอุ้ยแต่ จังหวะนี้เละหรือเปล่าเนี่ยนิวเจเนเรชั่นโอ้โหบางหมดเลยนะคือมีตัวบางๆไง
ข้างใน เพชรปล่อย เพชรปล่อยแน่
ผมไปแน่ผมไปแน่
ไปแน่ เขาเรียกว่าอย่าทิ้งอะไรไว้ด้านหลังโอ้โหยังอยู่
โอ้จังหวะนี้เคทีงายโดนมันเนี่ยเคทีงี้
มาแล้วครับผม
นาคอสก็มาจังหวะนี้โอ้ยเหมือนกับนาคอสโดนเลยโอ้มาซ้อนรัวๆนะ
หนึ่งดอกสองดอกและ ห้าปะทะตบอีกทีหนึ่งครับผมและกำติดเจ็ตนะคามาติดจรวด
โดนเอาคืน
8-15 kill ฮะแอนติโรซาฟ้าตอนนี้นำเริ่มจะมากขึ้นเรื่อยๆ
ใช่
แอสซัสซินนะจังหวะที่เข้าไปหลายครั้งทำได้แต่ก็ต้องตายเองเข้าไปด้วย
โอ้แล้วคนอาจสงสัยว่าเฮ้ยทำไมฮายาเตะเขาไม่ขึ้นเป็นทารอนโอ้โห ulti ใส่เหรอสำหรับพนวัต
กล้าเผชิญหน้าแล้วโอ้โหกล้า
ulti เคลียร์ creep เลยคือที่ฮายาเตะเขาขึ้นเป็น Blade
ใส่เลย
ใส่เลยบอกมาดิครับ
เพราะว่าคือเลือดของทีม Newgeneration มันไม่ได้เยอะนะ
ได้ออติกออฟแล้วนะฮะส่วนตัว
ทารอนเนี่ยเขาจะเอามาไว้ตีพวกแบบ
ได้อะ
อย่างที่ว่ารีบซื้อเลยฮะเจอตัวแบบนี้ก็ไปซื้อเลยก็ไวอยู่
แทงอ่ะถ้าเจอพวก ซินเนียลมาหลอดอะไรเงี้ยเราก็ขึ้นทารอนแต่ถ้าเราเจอแบบออแอสซัสซินแบบเนี้ยที่เลือดน้อยๆแบบเนี้ยเราก็ขึ้นเป็น Blade มามันจะได้ damage เยอะกว่าทารอนแน่นอนเพราะทารอนมันตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดไงก็คือถ้าฝั่งตรงข้ามเลือดเยอะเราค่อยขึ้นอย่างเงี้ย
ทีมอย่างนี้
ตี
อย่างที่บอกว่าการออก item อ่ะนะเราอย่าไปแบบออกแบบเดิมเหมือนกันทุกเกมเราต้องแบบรู้จักการเคาน์เตอร์ด้วยนะ
ด้านล่างก็มีเปเกิดขึ้นครับไอเตะต้องใช้สไลด์หนีครับ
ว่าแบบเจอนั้นเจอนี้เราต้องออกแบบนั้นแบบนี้นะไม่ใช่ว่าแบบจะออกเหมือนกันทุกเกมนะทุกคนโอ้โหเรามีสาระด้วยปะ
ในอีกครั้งหนึงครับ ตายครับรอดไม่ได้ก่อนไม่ดูดเลือดก่อน
แล้วเป็นอิปโป้เก็บมอนพีไปได้แต่ว่าน่าจะต้องสละชีพไปฮะแลกกันไป
โอ้จังหวะนี้ฮายาเตะหลงอยู่กลางดงโอ้โหจะเก็บอัลมอนพีไปได้อยู่นะแลกกันไป
หมอทอสมาฮะ
ครับไม่เกิดแล้วยังไงต่อคุณพ่อเฮ้ยคุณพ่ออยู่คนเดียวเฮ้ยลงมา
ดูโอ้โหโรมิโอบอกมาเลยมาทั้งทีมเลยโรมิโอบอกโอ้โหยืนนาน3,000
ลงมาช่วยหน่อย
เลือดแทบไม่ลดเลยฮะโรมิโอ
ปีนะยิ่งถ้าไม่มีตัดเลือดนี่เอาไม่ลงนะ
ไม่เคยเห็นมอทอสคนไหนแข็งแกร่งเท่าแบบนี้แบบโรมิโอมาก่อนในประวัติศาสตร์อีสปอร์ตครับผม
โอ้ดูดิ คือน่าจะเอามาเป็น Desperate Duel อ่ะสำหรับพลังแฝงดูพนวัตไม่กล้าโดดเข้าอ่ะโดดเข้านี่ไม่เข้าอ่ะดูดิดูเลือดโรมิโอไม่เข้าเลยทุกคน
มอทอสที่แข็งแกร่งที่สุดในปี 2020ใส่เข้ามาเหยียบเข้ามาตรงนี้ไม่รู้สึกสะทกสะท้านนี่พวกแกทำ damage แล้วจริงๆเหรอ
มันเป็นตัวเคาน์เตอร์พวก
ใส่เข้ามาไม่รู้สึกถึงความเจ็บความเจ็บปวดเนี่ยมันคืออะไรกันนะ
assassin lane อ่ะเข้าใจปะ โอ้ดูดิโดนลุมอะไรเข้าไปที่แบบ
มีดพลาสติกชัดๆ
โอ้โหพวกแกเอาอะไรมาเทียบฉันเนี่ยนี่มันมีดที่อยู่ตามร้านอาหารหรือเปล่าฮะ
โอ้โห โดนไม่ถึงครึ่ง
เอาไว้หั่นสเต็กไม่ขาดนะมีดหักก่อน
เหมือน
น่าจะเป็น Desperate Duel มาแล้วก็
เคี้ยว ตักกินข้าวอ่ะแล้วมันกินข้าวแล้วมันบาดปากอ่ะ
แล้วบาดปากอ่ะ เจ็บแค่นั้นอ่ะไม่มากกว่านั้น
มันไม่โชว์พลังแฝงอ่ะดูดิโอ้เอาไม่ลงก็เนี่ยเอาไม่ลงก็เนี่ยเฮ้ยมี AQ นะมี AQ ไม่มีไม่มี
เพิ่งรู้นี่วันนี้สามารถเรียกว่า ช้อนพลาสติกที่มันบาดปากคนได้ โอ้โหมาดิมาดิพ่อวิ่ง
AQ ไม่มี AQ โอ้ยตีไปมาดิ
โอ้โหแล้ว
ลองแต่พ่อ
มาดิเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อย
ระวังตายเองนะเรียบร้อยฟิกเกอร์เข้าไปโดนมาหน้าสามฟาดกระบาล
พนวัต flicker เข้าทำไมเนี่ย what the fuck
ช้อนนี่มันน่ากลัวจริงๆเลยนะครับช้อนพลาสติกเนี่ย
โอ้ไม่น่า flicker เข้าอ่ะเมื่อกี้เนี่ยเขาน่าจะพลาดนั่นแหละ
นะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าเลือดสาด
ว่า flicker เข้าไปคือแบบโดน damage แน่นอน เพราะว่าเขาขึ้นเป็นอะไรนะ
เอานี่ไปกิน
Mantle of Ra
ได้ยินเสียงไหม เอานี่ไปกิน
ถ้าเป็น execute มาเมื่อกี้ตายบอกเลยโรมิโออ่ะ
ดาวกระจาย ไป เลยขอโทษคุณผู้ชมผมไม่สามารถแอบซ่อนอารมณ์ได้ต่อไปผมกั้นขำได้หลายรอบแล้วขอขำเลยครับผม
โบแคส
ใส่เข้าไปตรงนี้หายไปก่อนเลยครับด้านหน้ายังต่อเอานี่ไปกิน
โมแซสโมแคสโมแคสกูโมแซสโมแสดโมสาดที่
2 ตัวผ่านไปศพซ้ายมา
ลองชิมนี่ดู
อะไรวะเนี่ย
ลองชิมนี่ดูกลับเข้ามาให้จุกซิตี้ให้จุกไปจุกมาขอโทษนะนี่มัน
เฮ้ยขอโทษทุกคนช่องนี้เราไม่ค่อยพูดคำหยาบโอ้แต่เคดีงี้โอโดนไปตายไปนะ
เขาเรียกว่าแบบหนังกำลังภายในนะครับแบบ
ช่องนี้รับชมได้ทุกเพศทุกวัยไม่พูดคำหยาบนะ
นึกว่าดูนารูโตะ น้องกบไปนู่นแล้วฮะ
โอ้เอามาพีนี้เป็น social distance นะครับไม่คุยกับใครนะครับผม
เฮ้ยเฮ้ยหลอยป้อมเลยอัลมอนไอรีนี่ก็เป็นหนึ่งในตัวที่ mobility
ตัวซอนมา
เฮ้ย
สูงมากนะ
โดดเอาติยัดไปเต็มๆมาโอ้จังหวะดักเรียบร้อยฮะยูโนอิคาริ
อุ้ยตายไปเนี่ยคนละซ่อนโอ้ตายไปอย่างวันนี้โอ้แล้วได้ 2 ตัวด้วยโอ้ยังสวย
เฮ้ย มีแบบมีอะไรจะสั่งเสียไหม
เอาจริงไอรีเป็นตัวที่ mobility สูงมากๆอีกหนึ่งตัวเลยแต่คือโดน nerf อะจนแบบ
โอ้ไม่วะโมชิเดเลย
damage ไม่ค่อยมีเอาจริง
โมแบบนิดนึงทิ้งจังหวะทิ้งช่วงแล้วเหยียบเข้าหน้าบอกเลยว่าเบ้าหน้าก็ไม่ช่วยถ้าไปรับเย็บบอกเลยว่ากลับบ้านไปนอน
เราก็ชอบเล่นเหมือนกันนะ โอ้จังหวะนี้ฮิปโป้โดนหรือเปล่าเรียบร้อย มาว่ะ damage เริ่มมาแล้วว่ะ
เงินเท่ากันแล้วนะฮะ
คือเข้าใจป่ะว่าแพนด้าไอรีอะไรพวกเนี้ย
เริ่มจะหาไม่ออกแล้ว
ชอบเล่นมากนะเพราะว่า
มัน
ตอนนี้
เป็นตัวที่แบบมันพิ้วอะเข้าใจปะคือ
เป็นเกมที่ใช้คำว่าใช้
skill mobility แบบ
logic ใช้จินตนาการอย่างเดียวฮะเหตุผลอย่าไปหามันฮะแล้วคุณจะสนุกกับการแข่งขันครับผม
การคล่องตัว โยกนั่นโยกนี่เร็วแต่คือข้อเสียคือ damage เบามากสองตัวนี้ตอนนี้ร้อยมัน buff อยู่อยากเล่นเหมือนกัน
ทิ้งมันออกไปครับ กฎเกณฑ์แห่ง ROV ที่คุณรู้จัก
หรือว่าจบนี้เราจะไปเล่นไปลองเล่นดูว่าเผื่อมันเล่นได้แล้วไอรีกับซูก้า
โยนมันออกไปซะ นี่มันจะไม่ใช่ที่ที่พวกนายจะเข้าใจได้
แล้วก็ใครอยากได้
และนี่คือ ESL ROV Season 1 2020 week ที่
item ก็ สามารถดูตามได้ นะ
5 วันที่ 2
ก็คือ item ตอนนี้ที่เราดูตอนนี้ไม่เห็น Broken Spear เลยเห็นเป็น Spear of Longinus หมดเลย
ต่อครับผมใส่เข้ามาครับตีป้อมไหมโอ้โหควงป้อมหายคุณพ่อ
โอ้ยวันนี้ปนวัตตันตีออกมาเลยนะ
เป็นอะไรไป
อย่างไรอย่างไร
เอาเรียบร้อยโรมิโอโดนไปแล้ว
ทำไมอยู่พื้นมันลื่นเหรอลื่นจริง
อุ้ยเคทีงี้โอ้อย่างแรงอะโมแคสอะโมแคสแรงมาก
กินยังไงก็ลื่นเหมือนกันนะ
มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย ลื่นเราซิทคำกันด้วยโอ้โหไม่ไหวผมขำเลยโอ้โห
เอา
เอ๊ะ
โอ้โห
เดี๋ยว
ลื่นแหละอันเนี้ยโอ้ลื่นจริงฮะลื่นไหลลื่นไหลโป้
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ passive มันควรจะเช็คตั้งแต่แบบเขายังไม่เดินเข้าพุ่มแล้วปะวะ
ค่อยๆมาค่อยๆมาโอ้โหบอกเลยว่า
เขาควรจะรู้ตัวแล้วปะว่าอยู่ในพุ่ม
นี่คือซุ้มนักฆ่าครับของจริง
แถวบ้านผมเรียก Suicide Squad ไม่เราก็เขาก็ตายดิไม่ดีก็ตายทั้งคู่ฮะ
ให้มันแลกๆกันไปคนเราไม่มีอะไรจะเสียมันน่ากลัวรู้ไหม
แล้วคือโรมิโอได้เป็น กายแตนดาร์ดแล้วยิ่งจะซัดเพนโหดด้วยเนี่ย
ใส่เข้ามาจังหวะสไลด์รูดเจ็บอยู่รูดเจ็บอยู่โอ้ใส่เข้าด้วยโมคาสมามีตัวแข็งฉันมีตัวแข็งและฉันมีอารมณ์ฉันอยากจะใส่หน้าแกทุกคนเดินเข้ามาสิ
ทีม Newgeneration ได้ตัดเลือดสักคนอย่างวะเนี่ยยังไม่ได้ดูเลยไม่รู้ว่าซิลออกหรือเปล่าแต่ซิลก็ออกได้นะ เพราะ skill ซิลมันก็เป็น AOE อยู่แต่เขาไม่ขึ้นนะแต่ยังไม่ขึ้น
ไม่
ยังไม่มีตัดเลือด
พักกลับบ้านก่อน
ฝั่งนู้นกลัวฝั่งนู้นกลัวแบบเฮ้ยมันแปลกๆอะมันซ่าจังวะ
มาคิกซี่มันกล้ามวะ
แล้วเป็น มันต้องฟังแล้วมัน assassin ด้วยเหรอทำไมมันไม่มีแบบดูไม่มีเหตุผลเลยอะ จินตนาการใช้ไม่ได้ที่นี่เอ้ยไม่สิต้องบอกเหตุผลมันใช้ได้ที่นี่
การเงินสูสีกันมากนะ
ใช้ไม่ได้
จินตนาการก็ใช้ไม่ได้
score kill ห่างกันประมาณ6 kill
บอก
ไม่มี
ไม่ค่อย
เลยทุกอย่าง
อะไรใช้ได้เลยตอนนี้
มีผลเท่าไหร่ป้อมก็พอๆกันเลย
ไม่สามารถคาดเดาได้เลย
เท่ากันเลยป้อมเนี่ย
ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ AI เนี่ยบอกเลยยกเลิกเร็วไป 3 รอบ
เหลือคนละ 5 ป้อมด้านนอกนะ
error บอก404 brain not found นะจังหวะนี้ไม่เจอสมองครับผม
สัญชาตญาณเท่านั้นฮะ
โอ้มูลาดขึ้นทั้ง Spear of Longinus แล้วก็เป็น
เส้นประสาทต่างๆ
ผมว่าเขาอยากสร้าง
มูรามาสะเลย มีการขอหยุดเกมนะเดี๋ยวเราลิงก์ให้แล้วกัน
ตำนานที่เคยบอกไว้แล้วว่าการเล่น 5 carry ในการแข่งขันเนี่ยโคตรเฟี้ยว
มาต่อกันเลย
ปรบมือ15 ครั้งปฏิบัติ
โอ้โหสุดยอดฮะมันเป็นอะไรที่
ทำไมตบแค่4 ที
ไม่แค่นี้พอเอาไป4ดาวไง
อ๋อ
ให้คะแนน
4 ดาวตามโลโก้เขา
ใช่เอาไป4ดาว นะครับเอานี่ไปกิน
ลองชิมนี่ดู
จะบอกเลยว่าตอนนี้ damage ฝั่ง New Generation จัดมากโอ้แล้วไปเจอโมแคสด้วยโอ้ต้องกดแข็งหลบไปแล้วด้วยแล้วอัลมอนโอจังหวะนี้คอลซอนล้มไปตัวแรกนะ
ขอให้มันเต็มที่ครับวิ่งครับโมคาร์เฮ้ย จิตสังหารลุกโชนใส่เข้ามาครับจังหวะนี้ข้างหลังวูบเลยครับพอซ้อนหายอย่างไวแล้วใส่เข้ามาจังหวะนี้มูรัดเข้าไปสไลด์ใส่แล้วมีตัวของแพนด้าพนวัตพันด้าใส่เข้ามาในจังหวะนี้โรเมโอบอกว่าผมเลี้ยงไม่ไหวแล้วพี่
โอ้โหอย่างสวย โรมิโอตายไปนิดเดียวเร็ว
แต่รอดเฉยอะ
เอาแล้วมาเจอโมแคสตรงนี้พนวัต
ไปแล้วโมคา ขอสมุกเพเป็น assassin ดักหน่อยฉันจังหวะไม่ได้
บอกว่ามานี่เล่นกูไปเยอะใช่ไหมพนวัตบอกอะ
โอ้ยแล้วคอนเกอร์โดนเก็บอีกคราวนี้เหลือโรมิโอคนเดียวเฟี้ยวจัดๆหรือเปล่านิวเจน
โอ้แล้วตรงนี้เหลือแค่ตัวเดียวนะโรมิโอนะ
ฉันว่าฉันเงียบแล้วนะฉันจะรีคอเงียบแบบไม่บอกพวกแกแต่พวกแกน่ะ ฉันละเกียดเด็กเซนดีอย่างจริง
เซตดีอย่างพวกแกจริงๆ
เกลียด
จะทำได้ไหมเอ้ยเอ้ยทำได้หรือเปล่าเอ้ย
เหลือโรมิโอตัวเดียวจะเคลียร์คลิปได้หรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยอ้าวล้มล้วนๆแล้วก็ไปตายเสียก็เกิดอย่างฮาฮาโรมิโอวิ่งมาหลบทุก
อุ้ยเหลียวน้อยอีกคารีไม่โดนแล้วก็เสียคอเกิดด้วยจังหวะนี้
skill ด้วยการกดเดินหน้าเฉยๆแต่สุดท้ายไม่เพียงพออยู่ดี
และเป็นคอร์ซอนที่เกิดขึ้นมาจังหวะนี้ได้หรือเปล่า
จบได้หรือเปล่ารถถังคันนั้นโกรซอนเก็บรถถังลงแต่ต้องแลกชีวิตกับตัวเองไปแล้วไม่สนใจเลยทั้งสิ้น
เคลียร์คลิปได้อยู่นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครตายนะฮานากะตาย
ปิโป้มีข้างในหลุดไหมมี flicker ด้วยโดนทุบใส่ก่อนหนึ่งทีเคดีไกเข้ามาหลบกระสุนหนึ่งตายกันที่สอง
อุ้ยกระโดดสวนเข้าไป อุ้ยยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยจังหวะนี้
แล้วก็เป็นจังหวะคลิปเข้าพอดีบ้านแตกทำได้เฉยเลยฮะ
แตก แล้วก็จบบ้านไปได้นะโอ้ ฆ่ากันไป 45 kill นะ
New Generation All Assassin
เห็นป่ะนี่ขนาดนักพากย์ยังเรียกว่า
ทำได้ฮะในเกมนี้
All Assassin เลยนะ ฆ่ากันไปทั้งหมด 45 kill โอ้เอาเรียกจัดๆว่ะก็สำหรับใครที่ชอบเกมไฮไลท์แบบนี้ฝากกดติดตามไปด้วยนะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบาย
ขอโทษขอโทษก่อนเลยนะ